มาเด้อทุกคนเด้อ ก็สิไปเอาน้ำแข็งเด้อจ้ะ น้ำแข็งสองขวดจ้ะ น้ำแข็งสองขวดเด้อจ้ะเด้อ น้ำแข็งสองขวดข้อยก็สิมา เพราะว่าอยู่ห้องบ่มีแอร์เด้อจ้ะ อยู่ห้องบ่มีแอร์เด้อทุกคน มาเบิ่งไปนำกันเด้อ ว่าข้อยสิเฮ็ดจั่งใด จ้ะทุกคน อยู่ห้องบ่มีแอร์เด้อจ้ะ นี่เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่ เห็นบ่ อยู่ห้องบ่มีแอร์ ข้อยสิมาเฮ็ดแบบนี้ เบิ่งไปพร้อมๆ กันเด้อ มีกระดาษทิชชู่เด้อจ้า คนมา มา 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 มัดคอขวด มันก็สิมัดคอขวด มัดคอขวด อันนี้น้ำแข็งออกมาจากฟรีซเด้อจ้ะ น้ำแข็งออกมาจากฟรีซเด้อจ้ะ ก็สิมาผ่าใส่แบบนี้ อันนี้คายร้อนได้เด้อจ้ะทุกคน แล้วก็จะมาเปิด นี่เห็นบ่ สิพาทุกคนมาเบิ่ง ก็สิเฮ็ดแบบนี้ เห็นบ่ นี่เห็นบ่ ถ้าห้องบ่มีแอร์ก็ทำแบบนี้ได้นะจ๊ะ นี่เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่ มาดูไปพร้อมๆ กันเลย นี่เห็นบ่ ก็จะมีสองขวดแบบนี้ สองขวดแบบนี้ ไอเย็นก็จะออกมาตรงนี้นะจ๊ะ ทีนี้ก็เย็นฉ่ำเลยจ้า เย็นฉ่ำเลยทุกคน เห็นบ่ คนมาเบิ่งไปพร้อมๆ กันเด้อ นี่ก็เย็นฉ่ำเลย เห็นบ่